ดีเด้อหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ มื้อนี้เลยกลับไปโอ้ยเนาะ ไปปะมันเด้อ พี่น้องเด้อไปน้ำเดียวเด้อ ไปน้ำนุเสียแล้วก็น้องเนาะ ไปป่ามันน้ำเดียวเด้อขุด ขุดมันนะ ขุดมันจะไปนะ ใส่เนาะ เนี่ยพี่น้องเด้อ ติดตามไปน้ำเดียวนะ เฮาขุดมันไปใส่นี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะอาทิตย์หนึ่งนี่แหละไปยิงเนาะ กลับไปยิงโอ้ยน้อยๆเนี่ยพี่น้องนะมันนะ น้อย <laughs> มายาเนี่ย ขุดเขาจะต้นช่องหนึ่งก่อน ขุดต้นนี้นะ นะขุดมันนั่นเดียวแล้วก็ไปน้ำเดียวนะ ไปปลาน้ำเดียวนะพี่น้องนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้แหละ พอแล้วนะขุดได้พอแล้ว ได้ประมาณพอปะสองอันแล้วเนาะ เนี่ยเบิ่งนะ เนี่ย นี่แหละนี่นะ เนี่ยพี่น้องนะ เกียมไปน้ำเดียวนะใส่ถุงแล้ว ใส่ถุงแล้วก็ไปน้ำเดียวนะ เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้แหละ พอแล้วนะ พอแล้วเราจะไปนะ เดี๋ยวนี้เราจะไปตามทางอันนี้ไปนะ ตามทาง นี่ไปนะ ขี่รถไปตามเส้นทางอันนี้ไปนะ ตามห้วยน้ำนี่ไปนะ ไปประมาณ สองชั่วโมงเนาะสองชั่วโมงขี่รถไปสองชั่วโมง เด้อพี่น้องเด้อไปน้ำเดียวเด้อ พี่น้องเด้อมาเหาะทางปีดแล้ว เขาจะปีดไปตามห้วยเด้อ ปีดไปห้วยนี้เด้อ เด้อปลารถอยู่นี่ มาได้สองชั่วโมงนี่แหละนะ เวลานี้แล้วเราจะไปตามห้วยนี้ไปนะเด้อพี่น้องไปน้ำเดียวนะ เด้อเข้าห้วยแล้วเด้อ เข้าห้วยแล้ว จะไปตามห้วยนี้ไปนะ ไปน้ำเดียวนะ โอ้ยาก ไปยากแท้ ไม่มาตักลัดทางเลย ไปยากยากเด้อ พี่น้องเลย แล้วก็ช่วยกดไลค์เด้ กดไลค์แล้วก็ กดติดตามเด้ เพราะว่า <laughs> จะมีวิดีโอ ยิงใน ยิงกระหอกมาให้เบิ่งตลอดเนาะ เดี๋ยวนี้แหละเขาจะปีกขึ้นนะ ปีกขึ้นนี่ไปนะ ไป ขึ้นนี่ไปนะ แล้ว เขาจะปะป้านี่เนี่ยนะ บอนเก้าฮะเนี่ย บอนเก้าเขามาเล่นฮะนะ มันมืดแล้วเขามาเอาเอามาตื้มนะ มาตื้มแล้ว แล้วก็ไปน้ำเดียวนะ หอดแล้วเนี่ย เนี่ย บอนเก้าเนาะ เนี่ย ตูด ตูดที่เอาเฝ้าเนาะนั่งเฝ้าเนาะ ทีนี้แต่มันมืดแล้วเนาะ มืดประมาณสอง วันนี้เลยเนาะ แล้วพี่น้องนะเขาไปเบิ้ง ใกล้ๆมันนะ เบิ้งบอนเขา ประมาณนั้นใกล้ๆมันนะ เนี่ย หาก็มืดเนาะ มืดมือวานมือซืนนี่แหละ เนี่ย โอ้เนี่ยเห็นไหม หอยนะ หอยที่เราได้มาแล้วนะ ถ้าบ่บ่ฝุ่นนี่ แห้งกว่านี้แหละแต่ฝุ่นแล้ว อันนี้นะ ใบไม้ตกมาเสื้อ หมดแล้วเนาะนะเบิ่งไหม โอ้ นี่ไหลที่สุดอ่ะ ไทยบ้านเฮานี่เรื่องต้นไม้ก็หอกหนูไหวนี่ไหลเด้อ หนูไหวก็กินไหลเนาะ ขี้หนูไหวนะนี่พี่น้องเนาะ ขี้ตัวหนูไหวเนาะ แล้วก็เฮาป้าเนาะเฮามา ป้าเสื้ออีแหละประมาณ สอง หรือสามวันนี่เนาะแล้วก็มายิงอีเนาะก็มาเฝ้าเนาะ เด้อพี่น้องนะเอามันมาเสื้อน้ำเหนียวนะ แล้วพี่น้องนะ ตอนนี้นุ่นเสียจะเอาไป วางเสื้อหัน เสื้อบอลหันมันเอามาหลายๆเลย ซ้ำนี่จึงพอกินเนาะจึงจึงกุ้นกุ้มสอง สามวันเนาะวันเนาะ แล้วก็ พนันเดี๋ยวนะเมื่อยไหลนะ มา ไม่ไม่เมื่อยไหล โอเค พี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้นะเขามันเขาน้อยๆเนาะซ้ำนี่นะเขาต้องตัดไม้มา ลอดเนาะลอดนะมันจึง เอาไปบ่ได้เนาะถ้าเขาบ่ลอดนี่เขามาแล้วมันเอาไปหมดแล้วเนี่ย อันนี้เราต้อง ตัดไม้มา ตัดไม้มา สีนะ แบบนี้เนี่ย พี่น้องทุกคนนะ นี่แหละยังมีบนเก่า เนี่ยให้มันแน่นๆอย่างนี้นะแน่นดีนะ อย่างนี้แหละ ต้องเอาดีๆมันถึงเอาไปบ่ได้นะ ก่อนสิได้ต้นไม้ต้นกระหอดกินก็บ่แม่นของง่ายเนาะ ก็ได้คือว่าเฮ็ด เฮ็ดเวียกหนักเนาะ หนักจึงได้ ต้นไม้กินนะ โอเคในนี้ละ พี่น้อง <laughs> เขาต้องมาแล้วเขาป้าแล้วเขาเสื้อไหลนิดนึงเนาะจังกุ้มสองเลย สามวันเนาะ แล้วเราเอาหน่อยเดียวมาเลย คืนนึงสองคืนนี้เราก็หมดแล้วเนาะ แล้วเราต้องได้เอาไหลนิดนึงเนาะ ซ้ำนี่แหละประมาณสามสี่วันนี่แหละ แล้วก็หมดแล้วก็แล้วก็ได้เอามาอีกอ่ะ หมดแล้วต้องได้เอามาเสื้ออีกจึงได้มาเฝ้า โอเค บาทนี้เลี้ยวละ มันนี่เลยเสื้อ โอเค เดี๋ยวนี้ เสร็จเดี๋ยวนี้เลี้ยวนะเขากลับกลับไปได้พี่น้องเนาะ นะเลี้ยวละเอียดละเอียดแล้วเขากลับไป ลุ่ม มีบอลหนึ่งอยู่ลุ่มเพื่อเขากลับไป ปะเสื้อบอลลุ่มกลับไปน้ำเดียวได้พี่น้องนะ ไปลุ่มเพื่อไป กลับไปน้ำเดียวได้พี่น้องนะ พี่น้องเลยเดี๋ยวนี้เรากลับมา หอดบ้อนเราจอดรถแล้วเนาะ จอดรถแล้วเรากลับไปนะ ไปลุ่มเลย กลับกลับคืนไปนะ ไปหอดลุ่มเลยปีปีห้อยไปละ ก็ไปเบิ้งบอนหันอีกเนาะ เดี๋ยวพี่น้องนะกลับไปน้ำเดียวนะพี่น้องนะ เดี๋ยวนี้เราจะไปตามห้อยปีห้อยนี่ไปนะ มันเมื่อกี้นี่เราเอามาปะใช่ไหมเลย เดี๋ยวนี้เราเอาขึ้นไปนะแล้วพี่น้องนะขึ้นไปน้ำเดียวนะ เอ๊ะไปนะไปน้ำเดียวนะตามห้อยนี่ไปนะ พี่น้องเนี่ยเดี๋ยวนี้เรากลับมาหอบบอนทางปีบแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เราจะปีบขึ้นนี่ไปนะ ขึ้นไปประมาณ สองร้อยเมตรโอ้ร้อยเมตรเนี่ย ประมาณร้อยเมตรนี่แหละ แล้วก็หอป้าอยู่ถึงนี่เดี๋ยวพี่น้องเลยขึ้นน้ำเดียวนะ พี่น้องเลย มาหอดแล้วนะ สอดบนหอป้ามันแล้วนะ นะ แต่โอ้ย มันยังบ่หมดนะ เบิ่งมันนะ กิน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 ไปเรื่อยๆ บ่ บ่หาป้ามันพูด น้อง นี่แหละเอาปะที่นี่นะ ทีนี้เรา ต้องลบลบมันให้แน่นแน่น แน่นดีนะ มันแน่นดีนะ เออแน่นดีเลยนี่แหละ แล้วก็ ลบให้อย่างดีนะ ทีนี้ล่ะ น้อง อืม ทีนี้นะ โอเค แล้วก็ตัวนี้ล่ะ เดี๋ยวนี้เลยเนาะ เดี๋ยวนี้ละได้เดี๋ยวนี้ละเฮากลับไปนะ เฮากลับบ้านนะเดี๋ยวนี้นะ อ่าบนเฮานั่งอยู่นี่เนาะบนนั่งนะ เฮานั่งอยู่นี่ เด้อเบิ่งบนนั่งนะ เบิ่งออกมาไอ้เบิ่งมานะ เป็นอะไรละเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในครับนะ โอ้ เป็นในนี่เนาะ บนนั่งนะ บนหันบนน้องนั่งนะเนาะ เป็นในนี่เนาะ นั่งอยู่นี่ ยิงไปเนาะ ยิงนี่ไป เด้ เห็นประมาณนะเด้ พี่น้องเนาะบนนั่งเลยเป็นในนี่ นั่งอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้เราเอากลับบ้านนะ กลับบ้านนำเดียวนะพี่น้องนะ เด้อ นะไปนะพี่น้องนะ ประมาณสามวันนี่แหละสามคืนนี่แหละกลับมานะจะมายิงให้เผาบึ้งเลย เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้นุเสียเด้อ แล้วก็พบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ